สวัสดีครับ ผมอาทิตย์จากบริษัท HSM Machinery วันนี้ขอเสนอ OKAMOTO IGM 15NC3-2B เครื่อง Internal Grinding Machine จากประเทศญี่ปุ่น ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับงานเจีย ทั้งผิวภายในและภายนอก ช่วยให้ได้ผิวงานที่เรียบเนียนแม่นยำ และลดเวลาในการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ IGM 15NC3-2B เป็นเครื่องเจีย CNC แบบ 2 สปินเดิลสามารถเจียได้ทั้งผิวรูภายในและผิวภายนอกพร้อมกันในเครื่องเดียว เจียชิ้นงานตั้งแต่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.24 ถึง 6 นิ้ว รองรับงานเจียหลายรูปแบบ เช่น ตรง บ่าลึก ลาดเอียง หรือเจียหลายรูปทรงในรูเดียว แผงควบคุมแบบ Touch Screen ใช้งานง่าย รองรับเครื่องมือวัดแบบอัตโนมัติ รองรับการเชื่อมต่อ Automation และ Robot การมี 2 สปินเดิลแยกอิสระทำให้เจียได้ทั้งผิวภายนอกและผิวภายในขั้นตอนเดียว ลดการจับชิ้นงานหลายรอบ ลดเวลา และเพิ่มความแม่นยำ ตัวเครื่องออกแบบให้แข็งแรงเสถียรรองรับการผลิตอย่างต่อเนื่อง และยังมีระบบการวัดอัตโนมัติในตัวที่ช่วยควบคุมการผลิตอย่างใกล้ชิด หากคุณกำลังมองหาเครื่องเจียที่ให้ความแม่นยำ ความเสถียร และการใช้งานง่าย OKAMOTO VRG DX Series คือคำตอบที่ช่วยยกระดับคุณภาพการผลิตของคุณได้จริง สนใจสอบถามเพิ่มเติมติดต่อทีมงาน HSM Machinery ได้เลยครับ